สวัสดีนะฮะ คุยกันนะฮะ คืนวันศุกร์นะฮะ ไม่ใช่วันหยุดนะวันศุกร์นะฮะ มันมีเรื่องอะไรที่แบบน่าสนใจผมว่านะเพื่อนบางทีแบบกลางคืนนะฮะนี่คือวันศุกร์เนี่ยเราจะมาคุยเรื่องหนักๆเครียดๆเพื่อนๆอยากฟังไหม คุยเรื่องการเมืองอยากฟังไหมฮะก็มาอยากฟังเนาะคุยเรื่องการงานนะฮะโอ้โหงานจะเข้มข้นมากใครที่ดวงชะตานะฮะกำลังเจอแรงกดดัน ในเรื่องงานโอ้โหเครียดถูกไหมฮะเออไม่เอานะฮะผมเลยว่า เรามาคุยทั่วๆไปนะฮะกันดีกว่าแล้วก็มันต้องคุยอะไรที่แบบ มันมีความหวังนะผมเห็นดาวดวงหนึ่งที่เขากำลังจะย้ายนะฮะแล้วมันย้าย ครั้งใหญ่ด้วยนะฮะคือดาวราหูนะครับเพื่อน เขาจะย้ายครั้งใหญ่นะครับในช่วงเดือนพฤษภานี้นะฮะไปจนถึงคือเขาอยู่ปีครึ่งนะครับพฤษภาหกแปดถึงพฤศจิกาหกเก้านะฮะเพราะฉะนั้น เพื่อนๆคิดดูว่าปีครึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้มากมายหลากหลายอย่างเลยถูกไหมฮะ เนี่ยฮะ แล้วผมดูว่า ราหูรอบนี้ มันสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่นะฮะของโลกเราของประเทศเราของเมืองเราแล้วก็ของสังคมและก็ของตัวเราเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าเป็นข้อๆไปแล้วเพื่อนๆลอง คิดตามนะฮะว่าเออ มันน่าสนใจเราสื่อเผื่อว่าเราจะแนะนำตัวเราหรือแนะนำตัวเองนะหรือแนะนำลูกเรานะฮะเออว่า อ่ะ ช่วงนี้นะมีอะไรดีๆนะฮะให้ ใช้ประโยชน์นะฮะเผื่อว่าจะเปลี่ยนชีวิตได้นะครับเนี่ยผมมองว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหม่ครั้งใหญ่นะฮะเพื่อนๆครับ เขาจะใช้แว่นสายตานะ ไม่ได้นะฮะตามองไม่เห็นนะฮะช่วงนี้ยิ่งมืดๆนะฮะถ้าผมไม่ได้ใส่แว่นนี้แบบคำมาเลยนะฮะเขาให้ใช้ ทำตานะผมก็ไม่ไปทำนะฮะเพราะว่าสองข้างไม่เท่ากันนะครับตาผมสองข้างไม่เท่ากันแถม มันข้างหนึ่งเอียงนะฮะ มัน ไม่เท่ากันแล้วแล้วก็ สั้นยาวด้วยนะแถมเอียงอีกนะโอ้โหมันเพี้ยนมากเลยนะครับ สมัยก่อนชอบอ่านการ์ตูนกลางคืนนะฮะแล้วก็เปิดไฟหรี่ๆนะฮะแล้วก็นอนตะแคงนะพวกนอนตะแคงอ่านหนังสือนี่ไม่ดีนะฮะแถมเปิดไฟหรี่ๆอ่านการ์ตูนแล้วอ่านทั้งวันเลยนะฮะ นี่แหละนะครับผลพวงมันก็เริ่มแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะฮะจะเล่าให้ฟังครับข้อแรกนะฮะในเรื่องของ การที่ดาวราหูรอบนี้เข้ามาเปลี่ยนชีวิตในด้านจะทั้งบวกทั้งลบนะฮะมันมีอะไรบ้างนะครับได้ฟังนี้ฮะผมจะปิดลมนะ เออโอเค นี่ผมเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งลมนะ ร้อนตอน หัวค่ำเนี่ยไอความร้อนดีไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดสักทีไอความร้อนของปูนนะฮะมันคลายนะฮะฉะนั้นช่วงบ้านนะฮะช่วงหกโมงเย็นถึงทุ่มสองทุ่มเนี่ยโอ้โหมันจะร้อนมากเพราะว่าปูนมันอมความร้อนนะฮะ โอเคครับข้อแรกครับเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะฮะ ของโลกเรามันจะก้าวกระโดดนะครับเพื่อนนะฮะเพื่อนรู้ไหมว่า ตอนนี้เราเห็น เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เราใช้ เอ ไอ กันหลากหลายคนนะฮะเพื่อนใครใช้บ้างนะฮะนี่ครับยุคปัจจุบันก็ใช้กันเยอะนะฮะเดี๋ยวอนาคตจะมีคำว่า เอ จี ไอ นะฮะ คือมันจะเจ๋งกว่า เอ ไอ นะครับ มันจะมาแทนแทนคนแทนตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทแบบ แบบเต็มตัวได้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะได้ยินคำว่า เอ จี ไอ นะฮะตอนนี้ เอ ไอ ไปก่อนนะครับ นี่ฮะคือบางทีนวัตกรรมต่างๆที่ เราไม่เคยเห็นนะฮะ นวัตกรรมการแพทย์นะครับเพื่อนรู้ไหมว่ายุคปัจจุบันนะฮะเขาเอา ตัวผลเลือดต่างๆนะแล้วก็พวกฟิล์มเอ็กซเรย์นะฮะเอาไปให้ คอมพิวเตอร์นะฮะอ่านผลว่าเป็นโรคอะไรนะครับ แล้วรู้ไหมว่ามันอ่านแม่นยำแบบ เป็นคุณหมอเลยนะฮะเห็นตัวเลขนู่นนั่นนะฮะแล้วก็แผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ต่างๆนะฮะมันระบุโรคแล้วก็วิธีแก้วิธีรักษาเราแม่นยำมากนะฮะคือมันอ่านผลทุกอย่างไม่ใช่แค่อ่านธรรมดานะฮะมันระบุอะไรที่บางอย่างที่มันลึกไปกว่านั้นคือเอาโรคยากๆให้เขาดูแต่ว่าดูให้ผลให้เอาผลให้ดูเฉยมันระบุปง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 เนี่ยนะโอ้โหนะครับ รวมถึงก็บอกว่า เขาสามารถใช้เรื่องกฎหมายก็มีนะฮะ เอาคดีความที่มันยากๆหน่อยนะฮะคดีความที่กับเคสที่จบแล้วยากๆนะฮะเอามาให้วิเคราะห์นะฮะใส่ข้อมูลต่างๆตึ๊ดๆๆเลยครับ เจ้า เอ ไอ มันรู้ได้ว่าต้องตัดสินอย่างไรนะฮะแล้วมันก็ตรงนะฮะกับการตัดสินที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ เนี่ยบางทีบอกเลยว่ามันเข้ามาแทรกๆนะฮะแต่เดี๋ยวมันถึงเวลาเขาจะใช้แบบเนียนๆแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นเหมือนกับรุ่นเทสทดสอบทดลองแต่ว่ามีความแม่นยำนี่เรียกว่านวัตกรรมทุกอย่างมันจะแบบก้าวกระโดดมากนะฮะเนี่ยช่วงนี้นะครับนี่คือดาวราหูนะครับโคจรอยู่ในจะย้ายนะฮะในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยโคจรอยู่ในราศีกุมนะครับเป็นเกษตราธิบดีคือมันเข้มแข็งมันให้คุณนะฮะใครบอกดาวราหู ไม่ดีแต่รอบนี้ดีฮะดาวราหูมันโคจรเข้าสู่ในตำแหน่ง โชคลาภของดวงเมืองนะฮะมันไปกระตุ้นราหูที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะข้อที่สองคือเรียกว่าความสนใจนะฮะในด้านจิตวิญญาณโอ้เจ้านะ ใครเอาง่ายๆนะฮะก็จะสายมูนะฮะหมอดูนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับความเชื่อเออเขาเรียกว่าความเชื่อนะฮะราหูมันเป็นเงาของโลกนะฮะมันอยู่ด้าน dark side ด้านมืดนะครับดังนั้นนอกจากมันเป็นดาวที่ มีความทันสมัยที่สุดนะฮะอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นมุมดาวที่ศาสตร์โบราณที่สุดนะฮะก็มันก็จะเข้ามานะครับคนจะสนใจเรื่องโหราศาสตร์นะฮะเรื่องพลังงานลึกลับนะฮะเรื่องการบำบัด นะครับด้วยจิตวิญญาณ เพิ่มมากขึ้นนะฮะฉะนั้นใครที่ศึกษาบางคนศึกษาเรื่องโหราศาสตร์นะฮะเรียนได้ครับเรียนนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรให้ทำเยอะนะครับ มันก็นี่ฮะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะ <laughs> ก็ได้นะก็เออเดี๋ยวมีกันเยอะช่วงนี้หมอดูเยอะนะฮะดีจะได้ช่วยๆกันเนาะ แล้วก็นะฮะอะไรศาสตร์เกี่ยวข้องกับโบราณนะฮะการรักษาแพทย์แผนไทยโอ้บูมนะอะไรที่เกี่ยวข้องการรักษา ด้วยความ โบราณนะครับ จะบูมขึ้นมานะฮะ นี่แหละเพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะว่าเออเราทำอะไรได้บ้างนะฮะ นวดเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาฝังเข็มนะฮะเนี่ยอะไรที่ เป็นการรักษานะฮะในมุมเชิง ทางเลือกนะครับจะบูมอีกครั้งนะฮะอีกอย่างนะครับคือธุรกิจออนไลน์ครับเพื่อนๆฮะ เพื่อนๆรู้สึกแบบเออเราเห็นว่าธุรกิจต่างๆนะฮะมันอาจจะมี เหมือนแป๊กกันนะบางคนอู้รู้สึกว่าธุรกิจออนไลน์คู่แข่งเยอะนะแล้วก็รู้สึกว่ามันไปต่อยากนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันจะมีธุรกิจออนไลน์คริปโตนะฮะหรือว่าพวกเหรียญต่างๆนะฮะเออมันจะบูมอีกแล้วรอบนะฮะแต่ต้องบอกนะว่าเขาว่าบูมไม่ใช่ว่า เส้นกราฟจะขึ้นปีครึ่งนะฮะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละแต่ว่าภาพรวมนะฮะมันจะขึ้นขึ้นลงลงลงแต่ว่าภาพรวมตลอดทั้งปีครึ่งมันเติบโตนะฮะฉะนั้นใครที่ ทำธุรกิจออนไลน์นะครับแต่ก็ต้องปรับตัวนะไม่ใช่ว่า เราไม่ปรับตัวเราใช้วิธีเดิมๆขายเดิมๆเดิมๆอันเดิมๆเนี่ยยากนะฮะแต่มันต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัยอันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆพอจะรู้ว่าทำอะไรได้บ้างแล้วกันนะฮะโอเคนะแล้วก็พวกคริปโตนะฮะจะเติบโตนะฮะในรอบราหูรอบนี้นะครับ มาแน่ๆนะฮะ แต่ไม่ต้องถามนะว่าเหรียญอะไรนะฮะเดี๋ยวเหรียญอะไรนะฮะมีเยอะนะ นี่แหละนะฮะใครที่ ชอบลงทุนนะฮะแต่ไม่ได้ให้ไปทุ่มทุนนะฮะแต่ก็เล่าให้ฟังนะว่ามันมีแนวโน้มที่จะมานะครับโอเคนะฮะแล้วก็นะครับเรื่องของวงการเกี่ยวกับพวกกระแสคนดังวงการอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ มันจะดังอีกแล้วลอกนะฮะเรียกว่ามันจะเติบโตนะครับอืมแต่ว่ามันเติบโตแบบพลิกผันนะฮะมันจะใครที่แบบจะมีหน้าใหม่ๆ จะดังแบบดาราเลยนะ อินฟลูเอนเซอร์จะสร้างตัวเองนะฮะแล้วดังนะครับแบบดารา ยุคปัจจุบันก็มีนะฮะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เด่นนักแต่รอบนี้นะฮะราหูมารอบนี้นะครับ ใครที่สร้างตัวเองขึ้นมาจะเติบโตดังนะครับมันจะไม่ใช่ค่ายปั้น แบบยุคสมัยก่อนนะฮะยุคสมัยก่อนค่ายเพลงค่ายหนังละครปั้นนะฮะแต่ยุคปัจจุบันคนเราปั้นตัวเองแล้วแต่เดี๋ยวราหูมารอบนี้ จะปั้นตัวเองให้ดังเป็น ระดับสตาร์แบบดังๆมากๆได้เลยนะฮะคือมันจะ top เลยนะครับ คือเนี่ยใครที่การสร้างตัวเองผมเรียกว่าการสร้างตัวเองนะฮะคือไม่ใช่แบบค่าย นะครับสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีฮะตามพวกค่ายสร้างแต่ว่าเนี่ยใครที่อยากจะมีชื่อเสียงนะฮะหรือใครที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวใครที่แบบอยากมี แบรนด์มีสื่อของตัวเองนะครับ เนี่ยฮะทำได้เยอะนะครับยังรวมถึงอาจจะมีค่ายนะครับการทำข่าวการพวก หลายๆเพจต่างๆนะฮะแล้วทำเป็น ทำเป็นเหมือนกับบริษัทนะฮะสื่อของตัวเองนะฮะจะดังจะบูมนะฮะหรือใครที่ตอนนี้มีสื่อออนไลน์ของตัวเองอยู่แล้วนะฮะก็เติบโตด้วยตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวจะเติบโตแรงมากนะฮะฉะนั้นใครที่ ทำสายงานนะฮะเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะฮะ จับ ทิศทางดีๆนะโอ้โหไปไกลมากนะฮะนี่แหละนะครับ มาอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็นะครับจะบอกว่า ข้อต่อมาคือคนรุ่นใหม่นะฮะจะมีบทบาทนะครับในสังคมมากครับเพื่อนๆครับรู้ว่าคนรุ่นใหม่นะครับมันก็มีหลายแบบนะ แต่ว่าแน่นอนครับเราก็เห็นแล้วนะครับรุ่นใหม่ คนแอนตี้คนรุ่นใหม่อย่าไปแอนตี้ฮะ กระแสต่างๆคนดีๆคนเก่งๆคนมีฝีมือนะฮะ จะมี เวทีโชว์หรือแสดงของตัวเองนะฮะในทุกอาชีพนะครับผมเรียกทุกอาชีพเลยนะ ก็จะเติบโตไวมากนะครับทุกอาชีพอาชีพที่ ดูเหมือนกับคนรุ่นเก่าอ่านี่ผมก็ถือว่าผมเป็นคนรุ่นเก่านะเพราะว่า อายุห้าสิบอัพนี่มันก็ต้องรุ่นเก่าแล้วนะ <laughs> เนี่ยฮะก็จะมีคนรุ่นใหม่นะฮะที่เติบโตขึ้นมาแทนเราอ่าแทนแต่ละคนนะฮะแล้วก็แรงไวมากนะครับก็จะเป็นง่ายๆคือเรามองเห็นอย่างนะว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในแต่ละอาชีพ นะครับ จะอายุน้อยลงน้อยลงน้อยลงสังเกตไหมอ่า ยุคสมัยก่อนเพื่อนคิดดูดิว่า เจ้าสัวนะฮะก่อนเขาจะมีหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะฮะเขาใช้เวลา สามสิบสี่สิบ ปีนะ ยุคปัจจุบันนะฮะการที่จะมี การเติบโตนะเป็นเจ้าสัวน้อยๆนะฮะเขาใช้เวลาหลักแค่ปีนะฮะปีสองปีเองนะครับยุคปัจจุบันนะฮะเนี่ยครับแล้วมันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแปลว่าคนรุ่นใหม่ฮะมันเติบโตดาวราหูไปกระตุ้น สิ่งที่ ความทันสมัยนะฮะมันทันสมัยสุดขั้วแล้วก็โบราณสุดขีดนะฮะแต่ว่าราหูรอบนี้เป็นราหูที่เด่น ราหูโคจรเกษตราธิบดี มันเติมนะฮะ เรื่องของความทันสมัยนะฮะคนรุ่นน้อยๆอายุน้อยๆ จะประสบความสำเร็จได้ไวนะครับไม่ใช่คนรุ่นเยอะๆนะครับจะแย่นะฮะบางทีคนอายุเยอะๆ แต่มาเรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆแล้วเรียนรู้นะครับแล้วศึกษาจริงๆ ก็เติบโตไวได้นะฮะ นี่แหละนะครับนี่คือแบบแนวทางนะฮะ แล้วก็แต่นี้เรื่องของสำคัญข้อเพื่อนคือว่าการหลอกลวงจะเกิดขึ้นเยอะนะฮะการหลอกลวงนะฮะวิธีหลอกลวงวิธีทำอะไรที่แบบหาวิธีหลอกลวงล่อคนนะครับ จะเยอะมากมิจฉาชีพ เนี่ยสังเกตไหมช่วง สองสาม ปีนะ มิจฉาชีพพวกออนไลน์ต่างๆเยอะนะนะฮะแต่เดี๋ยวจะมี การหลอกลวงแบบใหม่ๆนะฮะเกิดขึ้นมันก็ทำให้ เราต้องระวังกันมากขึ้นนะฮะ การเอาตังการขโมยเงินนะฮะล็อตใหญ่ๆพวกนี้เออเนี่ยมันจะมีการเติบโตแล้วก็นี่ก็ต้องระมัดระวังครับอีกอย่างหนึ่งที่เจอแน่ๆคือการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติการศึกษานะฮะ มาแน่ๆครับราหูมารอบนี้นะฮะมัน ลอมล่อลอมล่อที่จะเปลี่ยนหรือที่จะปรับปรุงมานานแล้วนะฮะแต่ผมดูว่าอ่ะช่วงราหูเข้ารอบนี้นะครับมีการเรียกว่าการเปลี่ยนแปลง แรงๆฮะระบบการศึกษานะฮะ ของโลกเลยก็ได้ ของประเทศนะฮะแต่บ้านเราอาจจะ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะมันไม่ค่อยกระโดดนะฮะแต่ว่าโอเคให้รู้ว่าเผื่อว่าเพื่อนๆมีลูกนะครับก็เนี่ยช่องเรามี จริงๆทุกเพศทุกวัยนะฮะผมเคยมีนะฮะ น้องๆนะเขียนมาหาไว้น้องแล้วหลานแล้วแหละนะเขียนมานะฮะ เจ็ดขวบนะครับ เรียนอะไรดี <laughs> ก็ถามอีกนะฮะเรียนอะไรดีเออโหแต่เขาคุยรู้เรื่องนะครับเจ็ดแปดขวบเนี่ยอยู่ช่องเราหลายท่านนะแล้วกล้าเขียนมาหานะฮะ ให้วันเดือนปีเกิดด้วยนะฮะแต่ผมดูนะเด็กๆที่ผมชอบดูนะฮะ เรียนอะไรดีนะฮะผมเรียนอะไรดีครับมาหนูเรียนอะไรดีคะเออมาเนี่ยนะฮะแล้วผมก็ตอบนะฮะใครที่อายุน้อยๆผมชอบตอบว่าเออเรียนแนวทางไหนอะไรคือเราสามารถให้ทางเลือกนะฮะเราไม่ได้ชี้นำนะให้ทางเลือกนะฮะ ดูดวงเด็กนี่ดีนะ ทำให้เขาเห็น อีกทางหนึ่งใน ลึกๆนะครับศักยภาพตัวเองนะฮะให้รู้ว่าโอเค เราเด่นทางด้านนี้ด้วยนะบางทีเราอาจจะ สังเกตไหมฮะ <coughs> ช่วงสมัยก่อนสมัยเด็กๆเราจะไม่รู้ว่า อยากเป็นอะไรนะฮะเพื่อนๆเคยนึกไหม ผมนึกไม่ออกเลยนะฮะสมัยเด็กๆนี่ อยากเป็นอะไรนึกไม่ออกนะฮะไม่มีความใฝ่ฝันนี่เลยนะครับคือมันมีลึกๆนะฮะแต่ว่า มันคงไปไม่ได้คือมันเราไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะฮะ เห็นเขาทำอาชีพนั้นอาชีพนี้ไม่เห็นอยากทำเป็นสักอย่างนะ อยากจะ เล่นสนุกนะฮะอยากนอนแล้วมีตังค์เนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> คือเป็นความนึกเด็กๆนะฮะโอเคนะฮะเรียกว่ามันจะเป็นเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษานะฮะ เออ บางคนอาจจะมองระดับของการเรียนภาคปริญญา ลดบทบาทลงเยอะนะฮะและกลายเป็นอะไรไหมฮะกลายเป็นเรียนคอร์สพิเศษเพื่อที่จะเข้าไปทำงานเฉพาะทางนะฮะต่อไปมันจะเป็น บริษัทใหญ่ๆแต่มีองค์กรที่ องค์กรศึกษาของบริษัทนั้นนะฮะเข้าไปจบปุ๊บเข้าบริษัทนั้นเลยนะฮะเนี่ยอนาคตก็จะมีนะครับรูปแบบต่างๆอย่างนี้แล้วก็นะครับมันจะเป็นช่วงที่เพื่อนๆนึกถึงอย่างนะว่า บางทีนะเราอาจจะ อยากทำอะไรใหม่ๆนะฮะผมก็แนะนำนะครับว่า มีโอกาสอย่างนึงที่จะบูมนะฮะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโอ้ฟังดูมันเชยนะ แต่โอ้โหมาแรงแน่ๆฮะ ดาวราหูมารอบนี้นะครับ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือเรียกพลังงานสะอาดนะฮะ เยอะแรงไวแล้วก็เติบโตแบบที่สุดนะครับเพื่อนๆง่ายๆคือลองทิ้ง ประโยคนี้ไว้ในหัวแล้วกันนะครับว่า ลองไปศึกษานะฮะ พลังงานสะอาดดูนะมันมาแน่ๆนะฮะนี่แหละนะฮะหลายอย่างมันองค์ประกอบมันเยอะนะครับที่บ่งบอกนะฮะ นั่นก็ลองเข้าไปดูนะฮะว่าเราทำอะไรได้บ้างเราอาจจะแล้วอย่างหนึ่งฮะนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับสุขภาพนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายนะฮะ นี่แหละมาแน่ๆนะฮะนวัตกรรมในพวกสมุนไพร เห็นไหมไม่ใช่ว่าต้องนวัตกรรม เอ ไอ อย่างเดียวนะครับบอกแล้วครับว่ามันทันสมัยสุดขั้วนะฮะแล้วก็โบราณสุดขีดนะฮะ ฉะนั้นศาสตร์โบราณเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวจะออกมาเยอะมากนะฮะศาสตร์ต่างๆของของไทยของจีนนะฮะของต่างประเทศนะฮะ เดี๋ยวจะมีศาสตร์เก่าๆแต่ว่าเอามาให้กลายเป็นอินเตอร์หน่อยถูกไหมฮะเหมือนกับ สมัยก่อนนะพวก ของสมุนไพรต่างๆหรือแป้งกระแจะจันนะอะไรนะยุคปัจจุบันฮะนี่แหละเห็นหลายที่นะศรีจันทร์อะไรเงี้ยอ่า แล้วหลายที่นะที่เขาสร้างให้มันเรียกว่าเอาความโบราณมาให้กลายเป็น modern หน่อยนะฮะมันก็ เติบโตนะฉะนั้นใครที่ลองนึกดูนะครับผมว่าเพื่อนๆบางคนอยากมีอาชีพใหม่อยากมี สายงานนะฮะหรือว่าทำอาชีพเสริมหรือบางคนมีลูกหลานนะฮะอยากรู้ว่าเอองานอะไรที่มันสามารถจะเติบโตได้นะฮะโอเคนะอีกข้อหนึ่งที่จะเจอกันบ่อยเพื่อนๆรู้ไหมว่าดาวราหูโคจรอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันจะเกิดการโยกย้ายถิ่นฐาน กัน เยอะมากนะครับ ยกตัวยกตัวอย่าง อาจจะเราอาจจะ ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ หรือคนต่างจังหวัดก็ย้ายมานะครับอยู่กรุงเทพอันนี้มันปกติอยู่แล้วแต่ว่าการย้ายถิ่นฐานสลับไปสลับมาจะเยอะมากนะครับหรือแม้แต่บางทีย้ายอยู่จังหวัดเดียวกันนี่แหละนะครับ ย้ายที่อยู่นะฮะ มันจะเป็นช่วงของการปีครึ่งนะฮะ เออเนี่ยเริ่มเริ่มอย่างและที่เท่าที่พอนึกได้นะคืออะไรไหมฮะคือ ต่างประเทศนะฮะย้ายมาไทย เยอะมากจริงๆนะเออมาทุกอย่างนะฮะฟรีวีซ่านะฮะแต่ก็ มันก็ต้องคัดคัดคุณภาพหน่อยเนาะช่วงหลังนะฮะนั่นแหละแต่มันก็ค่อยปรับตัวนะครับมันก็ต้องมีปัญหาก่อนนะแล้วค่อยมาปรับจูน นะเออแต่อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าการย้ายถิ่นฐานของโลกนะฮะ จะ บูมมากนะครับในช่วงปีครึ่งจากนี้ไปนะฮะ ต่างประเทศนั้นย้ายไปอยู่ประเทศนี้นะครับ กูนี่แค่พอนึก ดาวข้อนี้นะฮะ มีพรรคพวกนะฮะที่เขา อยู่ต่างประเทศนะฮะเขาเป็นชาวต่างชาติ ก็มีหลายคนเลย ที่จะย้ายมาอยู่เชียงใหม่นะฮะย้ายมาอยู่ทางภาคใต้อะไรเงี้ยเออแล้วอยู่จังหวัดรองนะไม่ใช่แบบภูเก็ตฮะ มาถามถึงสตูลพังงานะฮะคือโอ้ สภาพทะเลสวยงามมากนะครับอะไรเงี้ยนะ ยะลานะครับทะเลสวยนะฮะเนี่ยครับ เรียกว่าการโยกย้ายถิ่นฐาน แล้วเพื่อนๆถ้าใครที่นึกถึงตัวเองนะครับว่า อยากย้ายที่อยู่นะฮะ มันจะมีโอกาสมันจะมีช่องทาง แต่ต้องขวนขวายนะฮะช่องทางจะเปิดให้เรามีการโยกย้ายนะครับถิ่นฐานต่างๆที่ ที่แบบไวขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จในการโยกย้ายมากขึ้นนะฮะมีการขายบ้านขายที่ แล้วก็ซื้อบ้านซื้อที่นะครับโยกย้ายกันเยอะมากนะฮะ ในทุกรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่า ต้องทำงานอย่างเดียวบางทีแบบเบื่อนะฮะหรือว่าขายเพื่อย้าย ไปอยู่ที่ใหม่เลยนะฮะหรือบางทีเราจะย้ายไปต่างประเทศกันนะฮะแต่ชาวต่างชาติก็ย้ายมาบ้านเราเยอะนะครับแต่ว่าแน่นอนเป็นช่วงกระแสของการโยกย้ายถิ่นฐานแบบรุนแรงนะครับ ก็เรียกว่าจำนวนมหาศาลนะฮะแน่นอน เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตเห็นว่าแค่นึกถึงข้อนี้นะฮะผมก็นึกถึงไปนู่นเลยอเมริกานะฮะ มีการปรับเปลี่ยนนะฮะผู้ที่อยู่อาศัยนี้ โอเคให้กลับส่งกลับบ้านโอ้คือมีหลายแบบนะครับนี่คือหนึ่งในเรื่องของการโยกย้ายนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆก็ลองนำไป พิจารณาดูว่า เราทำอะไรนะฮะในแต่ละข้อแต่ละข้อได้บ้างนะครับบางครั้งอาจจะ ไม่อยากโยกย้ายนะฮะแต่ว่าบางคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับอสังหาโอ้โหเห็นปิ๊กเนี่ยถูกไหมฮะ โยกย้ายใช่ไหมก็ต้องมีการรีโนเวทหรืออาจจะมีเรื่องการ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบ้านมือหนึ่งมือสองอะไรพวกนี้ฮะโอ้โหมาเรียกว่าในช่วงการเติบโตนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะว่า เราจะใช้การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะฮะแต่ละข้อแต่ละข้อที่บอกมานะฮะ เราทำอะไรได้บ้างหรือถ้าเราหมดรุ่นหมดยุคแล้วก็เป็นลูกหลานนะฮะทำอะไรได้บ้างนะฮะลองนำไป คิดดูนะฮะเออ เนี่ยฮะเพื่อนก็เรามาเล่าให้ฟัง กับช่วงของ การคุยกันนะฮะคืนวัน ศุกร์นะครับไม่ใช่คืนวันหยุดนะฮะ จริงๆเมื่อเช้าก็มีนะทักทายยามเช้านะฮะแต่จริงๆอะผมมานึกจริงๆมีคลิปนะฮะของคืนนี้นะครับ สามราศีอะไรกันนะผมมองว่า บางทีก็เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะอืมเพื่อนๆว่าไงโอเคไหมนะฮะ แล้วเป็นไงฮะตรงช่วงนี้นะครับแต่ละท่านเป็นไงบ้างฮะเรื่องของการงานนะฮะ แล้วเตรียมการหรือยังเดี๋ยวช่วง เดือนพฤษภานะฮะบวกไปต้นไปนะครับ เราจะเริ่มเริ่มนะฮะในการปรับเปลี่ยน ชีวิตแล้วลอกใหม่กันนะครับก็โอเคนะครับ <coughs> ก่อนไปสุดท้ายนะครับ เนี่ยผมเตือน ในช่วงเดือนมีนาไว้นะฮะดาวพุธกับดาวศุกร์เขาโคจรวิปริตกันอยู่นะฮะ อารมณ์คนจะแปรปรวนนะฮะเพื่อนแปรปรวนไหม แล้วก็ ภัยทางเพศต้องระวังนะฮะอันนี้มันก็มีข่าวแล้วอันนี้ก็ดูน่ากลัวเลยนะฮะที่ภาคใต้ แล้วก็เรื่องของ ความรักความใคร่ต่างๆนะมันจะเข้ามาตลบอบอวนนะฮะกับชีวิตเราในช่วงนี้นะฮะก็ระมัดระวังนะฮะมีเรื่องของการหึงหวงงอนจีบ ทิ้ง เริ่มต้นใหม่โอ้โหช่วงนี้จะ เยอะมากนะฮะในทุกกิจกรรมเกี่ยวกับความรักนะฮะใครที่ ยังมีความรักนะฮะช่วงนี้เราจะรู้สึกว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ใช่กิจกรรมไปเที่ยวนะฮะมันจะเป็นอาจจะเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตครอบครัวนะฮะ แต่งงานเลิกรา ทะเลาะ คืนดี งอนหรือ เรียกว่าเอาใจใส่นะฮะมันจะมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวในช่วงเดือนนี้ก็เยอะมากนะครับแล้วก็หลอกลวงนะครับดาวพุธจริงๆมีเรื่องของการหลอกลวงเราสู่โคจรถอยหลังนะครับระวังการหลอกลวงเรื่องเงินทองนะ บางคน ก็ ช่วงนี้อาจจะเจอคนหักหลังอ่าหรือบางทีคนหักหลัง แล้วไม่ใช่แค่คนแบบคนไกลๆอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเออหักหลังเรื่องความรักเรื่องของเงินทองนะฮะอะไรพวกนี้ฮะก็จะเจ็บๆกันนะครับ บางทีเนี่ยเรารู้นะนะ แต่พอถึงเวลาเราก็เจอแล้วเราก็เจ็บกันก็มีนะฮะบางทีมันก็เลี่ยงยากเหมือนกันในบางเรื่องนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คุยกันคือวันศุกร์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่คุยกันคือวันหยุดหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ ว่า ว่าว่าโอเคไหมนะฮะแต่วันนี้ก็มา คงจะนานๆมาทีนะคุยกันคือวันศุกร์ภาคพิเศษแล้วกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวศุกร์หน้าคงแล้วก็ศุกร์ต่อๆไปคงไม่ได้มาคุยอย่างนี้นะฮะ วันนี้แบบอารมณ์อยากคุยทั่วไปบ้างเนาะ โอเคนะครับขอให้โชคดีนะฮะแล้วก็วันสุดสัปดาห์เดินทางปลอดภัยนะฮะในช่วงนี้ฝนตกนะครับ ทางเห็นข่าวทางแจ้งวัฒนะกรุงเทพนะฮะน้ำท่วมถนนนะฮะโอ้สายนี้แปลกนะผมว่าแปลกอย่างคือ ไม่ว่าฝนจะตกทีไรนะฮะ เส้นนี้นะฮะน้ำจะขังตลอดเลยฮะผม เจอผ่านทีไรเสียวทุกทีเลยนะแต่ก็โอเคครับระมัดระวังเออปีนี้สุดท้ายครับท้ายที่สุดแล้วปีแห่งลมนะฮะปีแห่งราหูนะครับ ลมจะแรงนะฮะมันจะพัดต้นไม้หักมันจะพัดป้ายโฆษณาล้มมันจะพัดหอบ หลังคานะฮะหรือว่าลานจอดรถนะครับส่วนใหญ่พวกที่สิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งอะไรที่มันอยู่แล้วไม่แข็งแรงนะฮะมันจะพังโค่นเยอะฉะนั้นใครที่มีต้นไม้อะไรก็ตามก็เล็มๆลิดกิ่งอะไรไว้ด้วยนะฮะอะไรที่มันจะโค่นใส่บ้านเราใส่ รถเรานะฮะโอเคครับไปนะครับโชคดีนะฮะแล้วก็มีความสุขมากๆนะฮะในสิ่งที่ทำแล้วก็ มีความเข้มแข็งทางกายใจ กันทุกท่านนะฮะช่วงนี้อะไรที่มันกระทบใจมันจะมีเรื่องกระทบใจเรา หลายเรื่องหน่อยนะฮะบททดสอบเยอะๆในเดือนมีนาเนี่ยครับเข้มแข็งครับโชคดีครับบ๊ายบายครับ